สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ลงผานอีกหนึ่งพ่วงนะคะ เป็นผาน พี ที นะคะ ผาน พี ที นะคะไถดีไม่มีดึงแน่นอนค่ะ ลงเพิ่มอีกหนึ่งพ่วงนะคะ ลูกค้า ของดีมีคุณภาพนะคะ สวยๆมากค่ะ อันนี้เป็นลงผานใบยี่สิบสี่นะคะ ใบยี่สิบสี่หกค่ะ พี ที นะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ ตอนนี้กำลังเอาลงนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจผานรุ่นไหนเอาไปใส่รุ่นไหนโทรสอบถามมาได้นะคะ ศูนย์หกสี่สี่ห้าเจ็ดหกสองเจ็ดสาม ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ พี ที ไถดีไม่มีดึงนะคะ ลูกค้าดูรีวิวได้ค่ะที่ YouTube นะคะใบยี่สิบสองหก ยี่สิบสองห้า ยี่สิบสองสี่ สองสี่หกนะคะ ลูกค้า เอาไปใส่รุ่นไหนโทรสอบถามมาได้ค่ะ ราคาคุณภาพนะคะ ลูกค้า ราคาย่อมเยาค่ะ รับเทิร์นนะคะ ทุกยี่ห้อค่ะ เอามาเทิร์นได้ค่ะ เอาของเก่ามาเทิร์นของใหม่ได้นะคะเป็นบริษัทพีทีประโยชน์แทรคเตอร์จำกัดนะคะ ลูกค้า สนใจก็โทรสอบถามมาได้ค่ะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ